พินิจพิจารณาให้ดี หลวงตาสงสารมากจริงๆนะสงสารโลกทั้งปวงแต่ก่อนเราก็ไม่เคยคิด เพราะไม่เคยปรากฏสิ่งที่ จะอัศจรรย์หรือเลิศเลอภายในใจพอจะมาเทียบเคียงกับสิ่งใดได้ในโลกนี้เขาก็เหมือนเราเราก็เหมือนเขาทุกข์มากทุกข์น้อยเขาก็ทุกข์เหมือนเราทั้งทางร่างกายและจิตใจ หาสิ่งที่จะเลิศเลอกว่ากันกว่ากันไม่มีแต่เมื่อเวลา ปฏิบัติขัดเกลากิเลสออกจากใจจากใจจิตใจที่เคยมัวหมองมืดตื้อได้รับแต่ความทุกข์นั้นค่อยสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาขึ้นมาภายในใจเห็นความแปลกประหลาดเห็นสิ่งที่เป็นสาระมหาคุณภายในจิตใจแล้วจึงเกิดความเมตตาสงสารไปกระจายไปหมดนะถ้าแต่เป็นอย่างแต่ก่อนที่ไม่เคยรู้ก็เห็นก็เขาเหมือนเราเราเหมือนเขา <coughs> จะไม่มีแก่ใจช่วยเหลือใครได้ถ้าว่าจมน้ำใครก็จมเขาก็จมเราก็จมใครจะไปช่วยใดใจได้ทีนี้เมื่อถึงขั้นที่ขึ้นบนฝั่งแล้วมองเห็นคนตกน้ำสัตว์ตกน้ำมันก็ต้องสงสารกันคนเราต้องฉุดต้องลากขึ้นมานี่จิตใจที่หลุดพ้นจาก น้ำมหาสมุทรน้ำฝืนน้ำไฟน้ำบาปน้ำกรรมไปหมดแล้วมันก็พ้นภัย นี้ก็แนะนำสั่งสอนซึ่งเทียบกับฉุดลากคนขึ้นจาก กองทุกข์ทั้งหลายน้ำมหาสมุทรมหานิยมนี้ขึ้นมาให้หลุดพ้นด้วยอรรถด้วยธรรมทำสร้างคุณงามความดี เป็นประโยชน์จึงได้แนะนำสั่งสอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจนะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดยอดแล้วไม่มีศาสนาใดเสมอเหมือนเลย สามแดนโลกธาตุมีศาสนาอยู่ที่ไหนก็เป็นศาสนาของคนมีกิเลส ไม่ใช่ศาสนาของผู้สิ้นกิเลสเหมือนพระพุทธศาสนาของเราเลย ซึ่งสอนแล้วถูกต้องแม่นยำทุกแง่ทุกมุมไม่มีที่สงสัย นี่ก็ศาสดาองค์เอกของเราคือพระสมณโคดม คำสอนที่ท่านสอนไว้แล้วในตำรับตำรานั่นแหละคือองค์ศาสดา เราศึกษาเราเรียนตามตำรับนั้นลานั่นแล้วให้ยึดออกมาปฏิบัติตนเอง แล้วจะเราจะได้ของดิบของดีได้บุญได้กุศล <coughs> ทำละบาป <coughs> ออกจากใจไปโดยลำดับและบำเพ็ญบุญเพิ่มพูนขึ้นโดยลำดับจะเป็นสิริมงคลแก่เราเพราะอาศัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้บอกแนวทาง <coughs> สมกับว่ามรรคผลนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้แล้วกับธรรมที่ทรงสั่งสอนโลกนี้แหละไม่ได้อยู่ที่ไหนขอให้ก้าวเดินตามอรรถตามธรรมที่ทรงสอนไว้แล้วนี้มากน้อยให้ปฏิบัติตามนี้มรรคผลนิพพานจะปรากฏขึ้นจากการปฏิบัติตามธรรมที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนี่แหละ เราจะเป็นความสุขความเจริญในจิตใจของเราอยู่ที่ไหนคนมีความดีงามภายในใจมีความสงบร่มเย็นย่อมเย็นไปหมดอยู่มีชีวิตอยู่ก็เย็นแม้จะเป็นคนทุกข์คนจนอยู่กับบ้านกับเรือนทั่วหน้ากันนี้ก็ตามแต่คนมีคุณงามความดีภายในจิตใจนี้จะมีความอบอุ่น แม้จะขาดเขินหรือขาดตกบกพร่องสมบัติเงินทองหรือทุกข์จนไปก็ตามแต่จิตใจนี้ไม่ทุกข์จากศีลจากธรรมมีความอบอุ่นเย็นใจตลอดเวลาตายแล้วก็คือใจดวงนี้แหละจะไปเป็นเศรษฐีครองทิพย์สมบัติในโลกหน้าสมบัติเงินทองเขาของที่เรามีมากน้อยนั้นอาศัยเขาชั่วกาลชั่วเวลาที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นเมื่อตายไปแล้วสิ่งเหล่านั้นก็หมดความหมายเพราะฉะนั้นเราจึงคาดเอาไว้ถึงสองด้านเลยนะ <coughs> เวลามีชีวิตอยู่ธาตุขันธ์มีความบกพร่องต้องการต้องได้หามาเยียวยามันอยู่ตลอดพาอยู่พากินพาหลับพานอนพาขับพาถ่ายพาไปพามา จึงต้องวิ่งเต้นขวนขวายหามาเยียวยารักษาอยู่ตลอดอันนี้เราก็วิ่งเต้นกันอยู่แล้วก็ทราบกันอยู่แล้วและส่วนจิตใจนี้เป็นโรคเรื้อรังของกิเลสที่มันเสียดแทงทรมานจิตใจให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายด้วยความ ความโกรธก็เป็นฟืนเป็นไฟความโลภก็เป็นฟืนเป็นไฟก็ได้มาไม่มีความเพียงพอกับใจหิวมากเข้าไปได้มากเท่าไหร่ยิ่งหิวมากหิวมากคือกิเลสหัวใจสัตว์นั่นแหละนี่แหละทีนี้ความโกรธเมื่อไม่ได้ก็สมมักสมหมายสมใจแล้วก็เครียดแค้นก็เพิ่มความทุกข์ให้ตัวเข้าไปอีกโดยลำดับนี่ราคะตัณหาความกินไม่พอความกินไม่อิ่มเป็นบ้ากันทั้งหญิงทั้งชายทั่วโลกดินแดนทั้งสัตว์ทั้งบุคคลนี่ก็เป็นตัวทรมานใจประเภทหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็จะค่อยระงับตัวลงไปเมื่อเรามีธรรมเป็นเครื่องระงับดับกัน ไม่ปล่อยให้เตลิดเปิดเปิงอย่างรถไม่มีเบรกเหยียบตั้งแต่คันเร่งก็ลงคลองได้นะคนเรานี้มีมีแต่ความเตลิดเปิดเปิงไม่ได้สนใจกับความดีงามอะไร ตะแล้วก็ขับขี่ตนเองหรือปล่อยเนื้อต่อยปล่อยตัวตนเองไปตามความอยากความทะเยอทะยานแล้วจมได้ไม่สงสัยแม้จะอยู่ในโลกอันนี้ก็ไม่มีค่าตายไปแล้วยิ่งไร้ค่าอย่างใหญ่หลวงยังไปจมอยู่ในนรกหมกไหมสมควรแล้วหรือเราเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนโลกทั่วๆไป ผู้ท่านไปสวรรค์ไปนิพพานมีจำนวนมากมายทำไมเราไปแหวกอยู่ในนรกด้วยความเชื่อกิเลสโดยถ่ายเดียวทั้งๆที่พุทธศาสนามีอยู่ไม่สมควรอย่างยิ่งจึงขอให้พากันพินิจพิจารณาแก้ไขดัดแปลงตนเองอย่างไรเราต้องไปแน่นอน วันนี้มีแล้ววันหน้าต้องมีเช่นเมื่อวานนี้ก็มีส่งมาถึงวันนี้ มาถึงวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ยังจะมีต่อไปภพนี้มีแล้วภพหน้าจะต้องมีเหมือนกันกับ เมื่อวานวันนี้และวันพรุ่งนี้สืบทอดกันมาตั้งกับตั้งกันนั่นแหละนี่จิตใจของเรานี้เป็นนักท่องเที่ยวแต่ท่องเที่ยวไปด้วยอำนาจแห่งบาปและบุญ <coughs> ข้าบาปแล้วก็ท่องเที่ยวไปในแดนนรกที่ไหนมีความทุกข์ความเดือดร้อนมากๆบาปจะฉุดลากลงไปเสวยกรรมให้รับแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนในที่นั้นๆนั่นแหละ ผู้ใดมีบุญมีกุศลได้ฝึกฝนอบรมตนตั้งแต่ชาตินี้แล้วอยู่ในโลกนี้ก็เย็นตายไปแล้วก็เย็นในอำนาจด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลไปเสวย ทิพยสมบัติอยู่ในแดนสวรรค์พรหมโลกจากนั้นก็เข้าสู่นิพพานนี่ คำว่าบุญว่ากุศลไม่พาไม่เคยพาใครให้ล่มจมขออย่าได้อิจฉาราใจในการสร้างบุญสร้างกุศลแล้วไปพอใจกับการบาป สร้างบาปสร้างกรรมนี้จะจมทั้งเป็นนะ ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจเสียตั้งแต่บัดนี้ หลวงตาสอนพี่น้องทั้งหลายนี้สอนอย่างไม่มีอะไรสงสัยในหัวใจเปิดโล่งไปหมดเลย ธรรมอันนี้เราจึงพูดแล้วสาธุไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าท่านเป็นองค์ศาสดาองค์ประเภทใดธรรมที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นอันเดียวกันเหมือนกันไม่มีอะไรยิ่งหย่อนกว่ากันเจออันนี้แล้วสะเทือนถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั่นแหละนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าจนกระทั่งถึงสาวกองค์สุดท้ายของสาวกองค์เจ้าทุกๆองค์เป็นอันเดียวกันหมดนี่ท่านจึงไม่ถามใคร ตรัสรู้ธรรมปึงขึ้นมาไม่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ว่าสาวกหายสงสัย ในความเป็นเป็นมาและเป็นไปข้างหน้าของตนปัจจุบันก็บริสุทธิ์เต็มที่แล้วเรื่องอดีตอนาคตปัจจุบันจึงไม่มีในหัวใจ ของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วนั่นแหละเรียกว่าวิมุตติ หลุดพ้นแล้วจากสมมุติโดยประการทั้งปวง วันนี้ก็ได้พูดธรรมะเป็นเครื่องแนะนำตักเตือนบรรดาพี่น้องทั้งหลายธรรมที่มาสอนวันนี้ไม่ได้เป็นโมฆะธรรม ไม่ใช่เป็นธรรมเปล่าประโยชน์เจ้าของได้บำเพ็ญมานำประโยชน์มาเต็มหัวใจแล้วจึงได้มาสั่งสอนทั้งหลายควรที่จะยึดไปเป็นคติเครื่องเตือนใจไม่ได้มากก็ขอ เพียงแต่ได้ยินได้ฟังจิตใจเพลินไปกับบาปกับกรรมตลอดเวลานี้จะจมต่อหน้าอาจหน้าธรรมนะไม่ต้องหันหลังให้ธรรมนะเจอต่อเป็นกองทุกข์อยู่ต่อหน้าธรรมเพราะไม่เชื่อธรรมธรรมก็ช่วยไม่ได้นะถ้าผู้ใดเชื่อธรรมแล้วผู้นั้นจะมีทางหลุดพ้นไปได้โดยลำดับปลดเปลื้องตนไปได้ด้วยอำนาจแห่งความดีทั้งหลาย ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจทุกคนหลวงตาเมตตาสงสารจริงสอนโลกไม่ได้สอนด้วย อะไรเพื่ออะไรนะสอนด้วยความเมตตาล้วนล้วนล้นฟ้าล้นแผ่นดินล้นสมมุติทั้งหลายเต็มอยู่ในหัวใจนี้หมด มองเห็นอะไรนี้อ่อนนิ่มไปหมดอ่อนนิ่มไปหมด กิริยาท่าทางแม้จะมีการดุการด่าเหมือนโลกเขาได้พบได้เห็นกันทั่วไปแต่กิริยาท่าทางที่แสดงออกนี้ด้วยอำนาจแห่งธรรมคือความเมตตาล้วนๆไม่มีกิเลสตัวใดเช่นความโกรธความหงุดหงิด จะแสดงอย่างผาดโผนโจทยาน เหมือนหนึ่งว่าจะเหมือนฟืนนั้นไฟเผาไหม้ด้วยความแผดเสียงก็ตามแต่กิเลสแม้เม็ดหินเม็ดทรายก็มีในใจแล้วจะเอาอะไรมาโกรธ ถ้ามันยังมีอยู่มันต้องโกรธจิตใจมีกิเลสอยู่ คว้าหามันก็ต้องเจอ ความโลภมีอยู่คว้าหาต้องเจอไม่คว้ามันก็โลภความโกรธมีอยู่ ไม่อยากโกรธมันก็โกรธราคะตัณหามีอยู่ไม่อยากรักมันก็รักไม่อยากชังมันก็ชังจนได้ เมื่อเมื่อมันมีอยู่ในหัวใจแต่เมื่อมันสิ้นลงไปแล้วจะเอาอะไรมาให้โลภอะไรมาให้โกรธอะไรมาให้รักให้ชังไม่มีจึงเรียกว่าหมดนั่นนั่นแหละกิเลสหมดในหัวใจค้นหาที่ไหนก็ไม่เจอเรียกว่าหมดแล้วแต่ท่านจะไปค้นหาทำไม ก็ปัจจตังเวทิตโปวินยูหีท่านผู้รู้ทั้งหลายจะรู้จำเพาะตนจำเพาะตนและเป็นสันทิสันทิฏฐิโก รู้ประจักษ์ตัวเองนี่ด้วยกันหมดแล้วท่านจะไปถามกับใคร นี่แหละคำว่ากิเลสหมดท่านหมดอย่างนั้นถึงกิริยาท่าทางจะแผดขนาดไหนก็ตามก็เป็นกิริยาท่าทางของธรรมล้วนๆเป็นพลังของธรรมล้วนๆไม่มีเรื่องของกิเลสเข้ามาแฝงเลยคือจิตของท่านผู้บริสุทธิ์การแสดงออกของท่านผู้บริสุทธิ์จะเป็นกิริยาท่าทางใดเรื่องกิเลสจะเข้ามาแฝงไม่ได้เพราะสิ้น ไม่มีเหลือแล้วภายในจิตใจนั่นละผู้บริสุทธิ์ท่านเป็นอย่างนั้น แล้วความทุกข์จะไม่มีในบรรดาพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย จะไม่มีทุกข์ภายในใจเลยแม้เม็ดหินเม็ดทรายตั้งแต่วันที่กิเลสขาดสะบั้นลงไปจะไม่มีทุกข์อันใดที่เกิดขึ้นมาจากกิเลสตัวสร้างทุกข์ให้มาเผาจิตใจอีกแม้แต่น้อยไม่มี นั่นแหละท่านว่าบรมสุขสุขอยู่ที่ใจส่วนร่างกายนั้นมีธรรมดาเพราะอันนี้เป็นสมมุติการเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวต่อร้อนอันนี้เป็นเรื่องของธาตุของขันธ์ซึ่งเป็นเหมือนโลกทั่วไปเขาเป็นได้เราจึงเป็นได้เขาทุกข์ได้เราทุกข์ได้เขาตายได้เราจึงตายได้นั่นเองแต่ที่ไม่ตายเลยคือจิตที่บริสุทธิ์ท่านว่านิพพานเที่ยง นี่แหละนิพพานเที่ยงนี้เรียกว่าหมดความทุกข์โดยสิ้นเชิงเที่ยงตลอดไปฟังที่เราอุตส่าห์พยายามตะเกียกตะกายหาคุณงามความดีหนักเบามากน้อยเพียงไรคุ้มค่ากันไหมล่ะเข้าถึงธรรมที่บริสุทธิ์พุทโธจากความดีของเราที่สร้างมา ไม่มีละไม่มีปล่อยวางจนกระทั่งเข้าถึงเมืองพอมันควรแล้วแหละที่จะทุ่มกันได้นะคนเราน่าควรที่จะยอมรับกันบ้างนะเราจะมีตั้งแต่เอาความหนักของกิเลสมาอวดทำเราก็จะตายกองกันอยู่นี่ตลอดเวลาภพใดชาติใดก็มีแต่เกิดกับตายมีแต่ความทุกข์ความลำบากเผาลนกันไปกับเรื่องความเกิดความตายดังที่ท่านแสดงไว้ว่า <coughs> ทุกขังนัตถิอาชาตัสสะความทุกข์ ชาติ ความทุกข์ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิดคือเกิดเป็นภพเป็นชาติก็เพราะกิเลสนั่นแหละพาให้เกิด เมื่อกิเลสพาให้เกิดกิเลสก็พาให้ทุกข์ได้ในทุกภพทุกชาติไม่มากก็น้อย เมื่อกิเลสสิ้นสร้างไปแล้วจะหาทุกข์ที่ไหนในใจและพาให้เกิดไม่มีนั่นแหละท่านว่านิพพานเที่ยงใจดวงนี้เองไม่เกิดแต่ไม่ตายเป็นใจที่บริสุทธิ์แล้วจากความดีที่เราอุตส่าห์พยายามมา <coughs> ขอให้พี่น้องทั้งหลายตั้งอกตั้งใจนะแล้วดูศาสนาเวลานี้จืดชืดไปหมดแล้วนะ <coughs> ในหัวใจของชาวพุทธเราไปที่ไหนมีแต่ความดีดความดิ้นความวิ่งเต้นเพ่นกระโดดความคึกความขนองจนจะไม่มองเห็นอรรถเห็นธรรมคือความดีงามติดเนื้อติดตัวเราเลยกิริยามารยาทการแต่งเนื้อแต่งตัวการอยู่การกินมีแต่ความฟุ้งเฟ้อเหิมลืมเนื้อลืมตัวอันเป็นเรื่องของกิเลสไปเสียทั้งหมดแล้วเราจะอะไรเป็นเครื่องยึดเครื่องเกาะให้พออบอุ่นใจบ้างถ้าความประมาณไม่มีแล้วเนี่ยมีแต่ความเลยเถิดนะเวลานี้เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยศาสนาเสื่อมมันเสื่อมที่จิตใจของเราไม่สนใจในศาสนานั่นแหละมันถึงได้เสื่อมถ้าหากว่าเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่บาปบุญมีมาดั้งเดิมจะมีตลอดไปสำหรับผู้ทำบาปจะตักตวงเอาแต่บาปเผาตัวเองตลอดไปผู้ทำบุญก็จะ ได้ตักตวงเอาตั้งแต่บุญ ส่งเสริมตนไปจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์บุญกับบาปจึงมีผลเท่ากันมีผลตลอดเวลาสำหรับผู้ทำบุญและบาปขอให้ทุกๆท่านได้นำไปประพฤติปฏิบัติ <coughs> วันนี้ได้เปิดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ในธรรมทั้งหลายแล้วเป็นยังไงมรรคผลนิพพานมีไหม ตาไม่มองดูอรรถดูธรรมใจไม่เคยคิดถึงอรรถถึงธรรมแต่ความฉลาดเหนือโลกว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนี่แหละพวกตาบอดที่มันจะเผาทั้งเป็นเผาตัวเองทั้งเป็น ศาสดาองค์เอกที่เป็นโลกวิทูรู้แจ้งแทงทะลุสอนป้างป้างมันไม่ยอมฟัง มันไปฟังเสียงแต่แต่กิเลสที่จะพาให้ล่มจมมันก็ล่มจมได้ไม่ต้องสงสัยมันขอให้พากันรู้เนื้อดูตัวทุกผู้ทุกคนนะ ไม่เช่นนั้นจะจมไปได้เราไม่มีธรรมเป็นเครื่องยึดเราอย่าหวังพึ่งอะไรในโลกอันนี้ อะไรจะหนาแน่นมั่นคงมากมายขนาดไหนมันก็เปลี่ยนสภาพของมันเกาะยึดมันไม่ได้ไม่เหมือนบุญกุศลคุณธรรมทั้งหลายที่เราบำเพ็ญมาอันนี้เกาะได้ติดได้เลยอันนี้เราพาให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยลำดับลำดาจนพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรเหนือธรรมคือการสร้างคุณงามความดีรวมแล้วเรียกว่าธรรม เป็นธรรมสมบัติภายในจิตใจของเรา